ำรวจที่กระทำความผิดนะคะท่านเพราะช่วงหลังมีข่าวตำรวจทำผิดค่อนข้างเยอะ
ก็ได้ เมื่อกี้ก็ได้กำชับไปแล้วว่า หน้าหัวใจสำคัญของการทำงานคือการควบคุมความประพฤติของตำรวจนะครับ ซึ่ง เราก็ต้องมีการทำในทุกในเชิงป้องกันก็คือว่าหนึ่ง เราก็ต้องป้องกันมีการไปตรวจสอบความประพฤติอย่างต่อเนื่องนะครับ มีคำสั่งรองรับว่าใครจะดูแลใครนะครับ มีการกวดขันการ เรียกมาตักเตือนการประชุมทุกครั้งต้องมีการพูด เรามีการอบรม จริยธรรม Service Mind ให้มีอย่างต่อเนื่อง ตลอดจน เนื้อร้ายต่างๆนะครับ ถ้าเราพบเห็นหรือว่ามีอะไรออกมาเนี่ยเราก็ต้อง ต้องไม่ช่วยเหลือกันนะครับ ถ้าผิดจริงก็ต้องดำเนินคดีอาญาและวินัยนะครับ ไม่ช่วยเหลือกันนะครับ เราก็บอกว่าต้องไปตักเตือนกันให้ดีนะครับ ว่าหน้าที่ตำรวจเป็นหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย เมื่อท่านทำผิดพลาดท่านก็ต้องถูกดำเนินคดี ครอบครัวก็จะเดือดร้อนนะครับ ผมก็บอกทางผู้ใต้บังคับบัญชาว่า ผมไม่สบายใจทุกครั้ง เศร้าใจทุกครั้งที่เห็นตำรวจถูกดำเนินคดี แต่ เหนือกว่านั้นมันต้องมันต้องเด็ดขาด มันต้องจำเป็นนะครับ เมื่อท่านทำผิดท่านต้องโดนนะครับ เรานิ้วร้าย นิ้วไหนก็ต้องตัดทิ้งนะครับ
นอกจากการสื่อสารกับตำรวจแล้วเนี่ยค่ะ จะมีการสื่อสารกับประชาชนยังไงคะเพราะช่วงหลังสังคมเนี่ยใช้โซเชียลในการด่าตำรวจค่อนข้างเยอะค่ะ
เราก็จะพัฒนานะครับ เราก็ได้ปรับปรุงทีมงานนะครับ เราก็จะเริ่มต้น ในตุลานี้ก็จะทำงานอย่างเข้มข้น เราก็จะเปิดช่องทาง ตอนนี้ก็จะมีช่องทางต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของตำรวจด้วยกันเองเนี่ย เรามีแอปแทนใจ ซึ่งสามารถจะสื่อสารสองทางได้แล้วนะครับ ภายในเดือนนี้ แต่ว่าผมก็ได้แจ้งไปแล้วว่า ถ้าตำรวจมีเรื่องร้องเรียนผู้บังคับบัญชาระดับต้นต่างๆ ก็สามารถส่งมาที่ เจ คอม นะครับ ระบบ เจ คอม ของทางเจเล ซึ่งประชาชนเนี่ย เมื่อมีการเห็นตำรวจทำไม่ดีต่างๆ ก็สามารถร้องเรียนทางระบบ เจ คอม ผมจะไปดูด้วยตนเองนะครับ เรามีเบอร์ หนึ่งห้าเก้าเก้า ศูนย์โซเชียลมีเดีย ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ที่จะ รองรับข้อเสนอแนะข้อมูลต่างๆ ทุกโรงพักก็ต้องมีกลุ่ม ไลน์ ไลน์ Official ไลน์ Chat Facebook อะไรต่างๆ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่นะครับ เรามีระบบการทำงานให้มันใกล้ชิดกัน ต่อไปก็จะมีทุกในหมู่บ้านตำบลก็จะมีตำรวจเข้าไปเป็นผู้ประสานงาน จะพยายามตั้งกลุ่มไลน์เพื่อรับรู้ปัญหาให้เร็วขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าเมื่อเราใกล้ชิดเขามากขึ้น ปัญหาที่ความเชื่อมั่นก็จะดีขึ้นนะครับ